สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงมอสโกประเทศรัสเซียเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียกล่าวถึงที่นายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐ ให้คำมั่นระหว่างการเยือนยูเครนครั้งล่าสุดว่าจะเร่งประสานให้มีการอนุญาตเพิ่มเติมเพื่อให้กองทัพยูเครนใช้อาวุธโจมตีที่มีวิสัยทำการระยะไกลได้ซึ่งเป็นของทั้งสหรัฐและชาติพันธมิตรได้มากขึ้นโดยถือว่าจะเป็นการเปลี่ยนพื้นฐานของสงครามอย่างมีนัยสำคัญด้วย ซึ่งในเรื่องนี้ครับนายปูตินก็ขยายความว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะหมายความว่าสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตซึ่งรวมถึงสหรัฐและหลายประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู การตัดสินใจแบบนี้ก็หมายความว่ามีความเกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนโดยตรงถือเป็นการมีส่วนร่วมและแน่นอนว่าจะเปลี่ยนแปลงลักษณะและธรรมชาติของความขัดแย้งซึ่งเป็นสิ่งที่นายปูตินกล่าวย้ำมาเลยครับเรื่องนี้ก็เท่ากับว่าเหมือนกับการที่ทั้งสหรัฐและชาติตะวันตกนั้นเปิดสงครามกับทางรัสเซียโดยตรงเลยครับด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียครับออกแถลงการว่าปฏิบัติการโต้กลับที่ภูมิภาคเคิร์สทางตะวันตกของประเทศซึ่งมีพรมแดนกับภาคตะวันออกของยูเครนสามารถยึดฐานประจำการคืนจากอีกฝ่ายได้แล้วสิบแห่งนับตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาซึ่งกองทัพยูเครนเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีข้ามแดนขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนกล่าวว่ากองทัพรัสเซียกำลังปฏิบัติการโจมตีกลับครั้งใหญ่จริงแต่ยังคงยืนยันว่าการสู้รบที่ภูมิภาคเคิร์สเป็นไปตามแผนการของยูเครนอย่างไรก็ตามครับปูตินกล่าวเมื่อไม่นานนี้ว่าการที่ยูเครนส่งหน่วยรบที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเข้ามาปฏิบัติการในภูมิภาคเคิร์สเท่ากับว่าเป็นการเปิดช่องโหว่ในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนหรือเป็นการทิ้งพื้นที่สำคัญทางตะวันออกซึ่งกลายเป็นการสร้างโอกาสให้รัสเซียสามารถรุกคืบพื้นที่ดังกล่าวได้มากขึ้นและเร็วขึ้นด้วยครับ